สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมข่าวส่วนภูมิภาคกับคุณประวัตินิธิเตชะยศกุลผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับจะพาท่านผู้ชมมาณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอ ประทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาได้มีนายอนุรัตน์ ธรรมประจำจิตผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมคณะได้เดินทางมามอบแนวทางการปฏิบัติราชการตามนโยบายของรัฐบาลโดยมีนายอธิพงษ์พงษ์สุวรรณครับนายอำเภอประทุมราชวงศาครับได้กล่าวต้อนรับได้กล่าวแนะนำ หัวหน้าส่วนราชการที่เข้าร่วมประชุม ในวันนี้ก็มีส่วนราชการมีสถานีตำรวจภูธรปทุมราชวงศาครับพันตำรวจเอกนิติธรแสงย้อยมอบหมายให้รองผู้กำกับการและสาธารณสุขอำเภอเกษตรอำเภอประมงอำเภอตลอดทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าร่วมประชุมมีปลัดอำเภอเจ้าหน้าที่ อำเภอและนายกเทศมนตรีตำบลห้วยนายกเทศมนตรี ปทุมราชวงศานายกเทศมนตรีตำบลนาประแซงตำบลหนองขาและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาว่าตำบลคำโพนตลอดทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรแพทย์ประจำตำบลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าร่วมประชุมรับฟังแนวทางการปฏิบัติราชการที่ถูกต้องของผู้ว่าราชการโดยผู้ว่าราชการได้เน้นย้ำให้ปฏิบัติราชการให้ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการและตาม นโยบายของรัฐบาล ตลอดทั้ง ครับท่านก็ยัง <laughs> กล่าวเน้นย้ำหนึ่งก็ให้ปฏิบัติ ราชการให้ถูกต้องถูกคอและถูกใจ <laughs> ครับผู้สื่อข่าวก็ได้สังเกต ครับได้เข้าร่วมสังเกตนำเสนอข่าวในกิจกรรมดีๆในวันนี้สร้างรอยยิ้มให้กับผู้เข้าร่วมประชุมผู้เข้าร่วมประชุมก็เรียกแลกเปลี่ยน ครับได้ ครับสอบถามมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ท่านผู้ว่าก็จะตอบสอบถามมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้า มาร่วมประชุมสามารถตอบผู้ใหญ่บ้านกำนันและผู้นำท้องถิ่นเราได้นี่ในการปฏิบัติราชการนี่ เน้นย้ำให้ปฏิบัติราชการ ให้ถูกต้องตามระเบียบ ครับ เห็นรอยยิ้มผู้เข้าร่วมประชุมแล้ววันนี้ผู้สื่อข่าวก็ประทับใจและกับ